สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป2โดยมีผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ 31 สิงหาคม 2564 ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็อย่าลืมเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้กันด้วย เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันนะครับเพื่อนๆครับช่องนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งรายการนะครับที่อาจารย์เพิ่มขึ้นมาไว้ให้กับหลายๆท่านก็มีไลน์ส่วนตัวถามอาจารย์นะครับอาจารย์ครับเมื่อไหร่จะทำช่อง channel ฟุตบอลสเต็ป2ไว้ให้อีกครับก็อาจารย์ก็โอเคครับถ้าอาจารย์มีเวลาอาจารย์ก็จะทำไว้ให้นะครับสเต็ป2และสเต็ป3เลยครับก็ทุกวันนี้ก็มีลงสเต็ป3นะครับต่อวันนี้ก็อาจารย์ก็จะทำไว้ให้ทัก2และสเต็ป3ไว้รวมไว้ทุกๆวันเลยนะครับก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป2ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างค็อตก้าพบกับอินเตอร์ตูคูครับส่วนคู่ที่ 2 ก็เป็นสวีเดนซูเปอร์เร็ตเท่นนะครับพบกับเทเลบอก นะครับพบกับออสเตอร์ไอเอฟครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็ไปพบกับคู่แรกนะครับเป็นการพบระหว่างค็อตก้า พบกับอินเตอร์ตูคูครับไปดูฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของพวกเขานะครับก่อนที่จะมาเตะกันในวันนี้พวกเขาผ่านอะไรมาบ้างครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านเลยนะครับค็อตก้าฟอร์มของพวกเขา 6 เกมหลังสุดก็มีแพ้มาริฮาม 3-1 เสมอโคสกี้ฮาก้านะครับ 0-0 เสมอ HIFK 2-2 แพ้ลาติ 3-0 นะครับแพ้ HJK เฮลซิงกินะครับ 0-1 แล้วก็มีแพ้ คู PS นะครับ4-0 ครับก็เป็นการเสมอ 2 แพ้ไป 4 นะครับส่วนอินเตอร์ตูคูฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของพวกเขานะครับก็มีแพ้ HIFK นะครับ 0-1 ชนะมาริฮาม 2-0 เสมอฮอนก้า 2-2 นะครับแล้วก็แพ้โคสกี้ฮาก้านะครับ 1-0 แพ้โอลู 2-0 นะครับแล้วนัดล่าสุดก็ชนะยูเวสนะครับ2-0 ครับเป็นการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับส่วนสถิติของทั้งคู่นะครับที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูเป็นตูคูชนะ 3-0 ค็อตก้าชนะ 2-1 ตูคูชนะ 4-1 ตูคูชนะ 3-0 ค็อตก้าชนะ 4-1 แล้วก็ครั้งสุดท้ายล่าสุด 22 เดือน 5 ปี 21 ครับก็เป็นตูคูชนะค็อตก้าไป2-1 ครับเจอกันทั้งหมด 6 ครั้ง เป็นอินเตอร์ตูคูชนะไป 4 นะครับค็อตก้าชนะไป 2 ครับยังไม่เคยเสมอกันเลยนะครับคู่นี้ ส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับเริ่มกันที่ค็อตก้าเจ้าบ้านครับลงเตะมาแล้ว 16 นัดชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 10 นะครับได้ 12 เสีย 30 มี 8 คะแนนรั้งอันดับ 12 ของตารางขณะนี้นะครับส่วนทีมเยือนอินเตอร์ตูคูนะครับลงเตะมาแล้ว 17 นัดชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 6 ได้ 25 เสีย 16 ครับมี 29 คะแนนรั้งอันดับ 4 ของตารางขณะนี้นะครับส่วนราคาคู่นี้นะครับออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้อินเตอร์ตูคูครับเป็นต่อลูกครึ่งลบ10ครับลูกครึ่งลบ93ครับอยู่ต่อกับได้น้ำ99นะครับได้เต็มเสีย99อยู่รอง ค็อตก้านะครับได้93เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับลบ10 2ลูกครึ่งควบ3ลบ94อยู่ต่อสูงเสียน้ำ98นะครับได้98เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำได้94เสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาให้อินเตอร์ตูคูเป็นต่อครึ่งลบ10ครับครึ่งลูกลบ97อยู่ต่อก็เสียน้ำ95นะครับ อยู่รองเสียน้ำ97ครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่1ลูกบวก10ครับ1ลูกบวก90ก็อยู่ต่อกับสูงนะครับเสียน้ำ82ครับได้82เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกนะครับได้เต็มเสีย90ครับนี่คือราคา45นาทีนะครับอาจารย์ขออนุญาตแจ้งเพื่อนๆสมาชิกนะครับก็มีหลายๆท่านก็ถามอาจารย์มาทุกๆวันจริงๆนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ช่วยสอนดูหน้าน้ำให้ด้วยนะครับขวาซ้ายเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็90 นาทีดูยังไง45 นาทีดูยังไงครับ ก็ full time นะครับทางซ้ายมือ หลายหลายท่านบางทีเลือกจิ้มไม่ถูกนะครับบอกเปิดเว็บมาแล้วก็งงมากครับอาจารย์ไปไม่ถูกเลยค่ะ สีแดงแดงนะครับถ้าสีแดงแดงก็คือได้เต็มสถานเดียวนะครับแล้วก็เสียตามตัวเลขที่เขาขึ้นนี่ครับส่วนสีดำๆนี่ครับก็คือได้ตามตัวเลขนะครับแล้วก็เสียเต็มอย่างเดียวนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่ออินเตอร์ตูคูไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับฟอร์ม6เกมหลังสุดค็อตก้าไม่ไหวนะครับมีแต่แพ้กับเสมออย่างเดียวนะครับไม่เคยชนะใครเลยครับแพ้ไปถึง4และก็เสมอไป2นะครับส่วนอินเตอร์ตูคูฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขามีชนะไป2เสมอ1แพ้ไป3นะครับแต่ราคาเปิดมาให้อินเตอร์ตูคูเป็นต่อถึงลูกครึ่งลบ10สูงขนาดนี้อาจารย์คิดว่าวันนี้พวกเขาต้องยิงแน่นอนครับกับสถิติที่เคยเจอกันมานะครับ6เกมหลังสุดเป็นอินเตอร์ตูคู ทำได้ดีกว่าตลอดนะครับยิงก็ยิงกระจายเลยนะครับยิงชนะขาดตลอดนะครับ มีค็อตก้าชนะไปได้แค่2ครั้งเองนะครับที่เหลือเป็นอินเตอร์ตูคูชนะไป4ครั้งกับฟอร์มวันนี้นะครับกับตารางการแข่งขันของทั้งคู่อันดับก็ต่างกันเยอะเลยนะครับอินเตอร์ตูคูดูดีกว่าเยอะครับอันดับ4ค็อตก้าอันดับ12นะครับแล้วแพ้เยอะมากครับค็อตก้าเสียไปถึง30ประตูแล้วนะครับลงเตะมา16นัดโอเคดูแล้วไม่ไหวเลยนะครับก็มีทรงกับซุดครับ ทางค็อตก้านะครับวันนี้อาจารย์จึงเลือกว่าคู่นี้ให้อีต่ออินเตอร์ตูคูไปดีกว่าครับ สำหรับคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างเทลเลบอก พบกับออสเตอร์ไอเอฟนะครับเป็นลีกสวีเดนซูเปอร์เร็ตเท่นครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับก่อนที่จะมาเตะกันในวันนี้พวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้างนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านเลยนะครับ เทลเลบอกครับเจ้าบ้านก็มี ชนะบาเก้นะครับ1-0 ชนะเฮลซิงกิ2-0 เสมอออสเตอร์0-0 ชนะ GAIS โกเตเบิร์กนะครับ1-0 แล้วก็ชนะโลเซนบอก3-0นะครับและครั้งสุดท้ายล่าสุดก็แพ้ให้กับฟอลเคนเบิร์กนะครับ1-0 ก็เป็นการชนะ4เสมอ1แพ้1ครับส่วนออสเตอร์นะครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีชนะจอห์นโคปิงนะครับ1-0 แพ้อะโคโพลิส1-0 เสมอเทเลบอก0-0 แพ้ยอนโคปิงนะครับ2-1 ชนะ ฮุดวาน่านะครับ3-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดเสมอออไกนะครับ0-0ครับก็เป็นการชนะ2เสมอ2แพ้2ครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูก็เป็นเทเลบอกเสมอ1-1เทเลบอกชนะ2-0ออสเตอร์ ชนะ 1-0 นะครับออสเตอร์ชนะ 1-0 เทเลบอกชนะ 3-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดวันที่ 11 เดือน 8 ปี 21 นะครับ ก็เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาครับก็เป็นออสเตอร์เสมอเทเลบอกไปครับ0-0 นะครับก็เจอกันทั้งหมด 6 ครั้งเทเลบอกชนะไป 2 ออสเตอร์ชนะไป 2 และก็เสมอกัน 2 ครั้งนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับไปดูครับเทเลบอกลงเตะมาแล้ว 17 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 4 ได้ 22 เสีย 18 มี 29 คะแนนรั้งอันดับ 5 ของตารางขณะนี้ครับส่วนออสเตอร์ทีมเยือนนะครับลงเตะมาแล้ว 17 นัดชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 7 ได้ 12 เสีย 15 มี 20 คะแนนรั้งอันดับ 9 ของตารางขณะนี้นะครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูกันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้เทลเลบอกครับเป็นต่อเสมอควบครึ่งขาวนะครับเสมอควบครึ่งบวก 91 อยู่ต่อกับเสียน้ำ85นะครับได้ 85 เสียเต็มส่วนอยู่รองออเตอร์ได้เต็มเสีย 91 นะครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งลบ10ครับ2ลูกควบ 2 ลูกครึ่งลบ93ครับอยู่ต่อสูงเสียน้ำ99นะครับได้ 99 เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำได้ 93 เสียเต็มครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่ ให้เทลเลบอกนะครับเป็นต่อเสมอควบครึ่งลบ67เลยครับ เอาน้ำลึกมากครับ ส่วนอยู่ต่อนะครับครึ่งแรกก็ได้น้ำ77นะครับได้เต็มเสีย77อยู่รองออเตอร์ครึ่งแรกนะครับ ได้67เสียเต็มครับส่วน สูงต่ำของครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่1ลูกลบ75นะครับนี่ครับอยู่ต่อสูงครึ่งแรก ได้น้ำ85ครับได้เต็มเสีย85อยู่รองต่ำครึ่งแรกได้75เสียเต็มนะครับ45นาทีนะครับ อันนี้คือ90นาทีนะครับถึงได้เสียกันนะครับ ทางขวามือ45นาทีได้เสียเลยนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่อเทเลบอกเจ้าบ้านไปดีกว่าครับคู่นี้การมองนะครับฟอร์มของทั้งคู่6เกมหลังสุดนะครับเทเลบอกพวกเขาทำได้ดีจริงๆนะครับ6ไฟหลังสุดชนะไปถึง4เสมอ1แพ้แค่เกมเดียวเองนะครับส่วนออสเตอร์นะครับ6เกมหลังสุด ชนะได้แค่2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป2นะครับกับสถิติที่เจอกันนะครับ2ปี 2-3 ปีหลังสุดก็ ค่อนข้างสูสีกันนะครับเป็นเทเลบอก กับออสเตอร์ก็เบียดเบียดกันนะครับแต่ว่าอาจารย์ก็ยังมองว่าวันนี้นะครับเจ้าบ้านเทเลบอกก็ยังมีดีกว่านะครับกับราคาออกมาแค่เสมอควบครึ่งขาวแบบนี้นะครับสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งลบ10แบบนี้กับราคาครึ่งแรกที่เปิดมาอาจารย์มองแล้วนะครับออกมาให้ปปลบ67ครับจะเสมอก็ไม่เสมอนะครับ ราคาออกมาให้เกี่ยงๆหน่อยครับราคาแบบนี้นะครับโอกาสที่เจ้าบ้านจะกำชัยเป็นฝ่ายชนะเป็นไปได้สูงนะครับ3แต้มเต็มวันนี้อาจารย์มองไปที่เทเลบอกครับดูยังไงก็ไม่แพ้นะครับวันนี้อย่างแย่สุดก็มีแค่เสมอนะครับแต่โอกาสที่จะชนะในเวลา90นาทีเทเลบอกเป็นไปได้เยอะมากกว่านะครับพวกช่วงนี้ฟอร์ม6นัดของพวกเขาก็ดูดีกว่าออสเตอร์เยอะนะครับอันดับก็ยังดูดีกว่าด้วยนะครับ แถมที่เจอกันมาก็ค่อนข้างสูสีกันนะจริงนะครับแต่อาจารย์ก็ยังมองเชื่อใจเจ้าบ้านเทเลบอกไปครับจึงเลือกว่าให้ต่อเทเลบอกไปครับคู่นี้ สรุปผลนะครับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป2วันนี้ครับก็คือให้ต่อเทเลบอกและให้ต่ออินเตอร์ตูคูไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ส่วนท่านไหนนะครับที่จะแยกบอลเดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวนะครับอาจารย์ก็ขอเลือกไปที่ให้ต่ออินเตอร์ตูคูไปครับหน้าลูกครึ่งลบ10นะครับ ราคาส่วนท่านไหนนะครับที่ชอบฟุตบอลสูงต่ำเลือกจิ้มสูงต่ำอาจารย์ก็ชอบให้เลือกให้ต่อสูงไปนะครับคู่ระหว่างค็อตก้ากับอินเตอร์ตูคูนะครับในราคา2ลูกครึ่งควบ3ลบ10โอกาสที่จะชนะเยอะนะครับวันนี้อาจารย์มองว่าอินเตอร์ยิงทะลุแน่นอนครับรวมกันแล้ว3เม็ด4เม็ดมีแน่นอนครับอาจารย์จึงเลือกว่าถ้าจะต่อเดี่ยวก็ให้ต่ออินเตอร์ตูคูแล้วก็ต่อสกอร์สูงไปนะครับส่วนสเต็ป2ก็เทลเลบอกแล้วก็อินเตอร์ตูคูครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ย้ำนะครับว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างอย่างไรครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพไม่ว่ากันครับทุกท่านหรือท่านไหนนะครับอยากเข้า กลุ่ม VIP หรืออยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากพูดคุยส่วนตัวแบบ VIP กับอาจารย์นะครับก็แอดไลน์มาที่ kendokoty789 ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นหรือท่านไหนนะครับที่จะร่วมสนุกทายผลไปที่เดียวกับอาจารย์หรือสนับสนุนอาจารย์ก็แอดไปที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป2วันนี้ครับผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ